สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card ให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 4 กองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าหากเราตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ เราควรที่จะ เปลี่ยนตอนไหน ช่วงใดและเวลาใดและสมควรที่จะเปลี่ยนไหม และเปลี่ยนแล้วเราสมควรที่จะเลือกงานใดที่เหมาะสมกับเราในตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันที่กองแรกกันก่อนเลยนะคะ กองที่1นะคะ ของคุณได้ Ace of Wands Nine of Wands แล้วก็ได้ Two of Cups ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าหากคุณนั้นมีการเจรจาการสื่อสารหรือการติดต่ออะไรในตรงนี้แล้วมีการเฝ้ารอคอยเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือหากมีการพูดคุยการ เหมือนกับ สมัครงานในตรงนี้ก็จะราบรื่นนะคะ หรือถามว่าไองานที่เราสมัครไปในตรงนี้จะได้ไหมมีโอกาสได้นะคะและส่วนใครที่ถามว่า เราควรที่จะเปลี่ยนงานใหม่ไหมใช่เราควรเปลี่ยนงานใหม่ถ้าหากคุณนั้นมีการเฝ้ารอการที่อยากจะปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะพัฒนาตัวตนสมควรที่จะเปลี่ยนนะคะเหมาะสมที่จะเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะเวลาที่คุณนั้นควรที่จะเปลี่ยนนั้นมัน สามารถนะคะ สามารถเป็นช่วงของเดือนธันวาได้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะในช่วงของเดือนธันวาคม นะคะที่เด่นๆขึ้นมาเลยหรือถ้าคุณนั้นไม่สะดวกกับเดือนธันวาคมให้คุณรอเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะจะดีที่สุดและส่วนวันที่เหมาะสมกับคุณนะคะที่คุณนั้นควรที่จะ ไปสมัครและคุณนั้นจะมีโอกาสได้สูงหรือเหมาะสมกับคุณหรือเป็นโอกาสดีๆให้กับคุณนั้นก็คือ วันศุกร์วันจันทร์และวันพุธนะคะแล้วก็ สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะทราบว่าเราจะเปลี่ยนงานทั้งทีในตรงนี้นะคะ เราเหมาะสมกับงานใดนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะในตรงนี้เนาะ อันดับแรกเลยก็คืออาหารการกินสิ่งของสวยงามนะคะสิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหาร งานบริการหลังการขายหรืองานขนส่งได้นะคะสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ หรืออีกงานหนึ่งก็คือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ การเป็นที่ปรึกษานะคะการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็น ธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะคะเพราะว่าบุคคลที่ เลือกไพ่กองที่1ในตรงนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วมักจะชอบอยู่ส่วนตัว มีโลกส่วนตัวสูงในตรงนี้นะคะมักจะชอบทำอะไรแบบ คนเดียวหรือโดดเดี่ยวในตรงนี้นั่นเองนะคะนี่คือกองที่1นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูกันที่กองที่2นะคะ กองที่2นะคะได้ Three of Pentacles แล้วก็ได้ King of Cups ได้ Ace of Pentacles ในตรงนี้นะคะถ้าถามว่าเหมาะสมไหมที่จะเปลี่ยนงานเวลานี้ช่วงนี้จังหวะนี้เหมาะสมไหม เราจำเป็นจะต้องมีการดูสถานการณ์ก่อนนะคะกองที่2ดูสถานการณ์ดู เหมือนกับระยะเวลาหรือกำหนดการดีๆในตรงนี้หรือระเบียบการเอกสารอะไรต่างๆในตรงนี้ให้รอบคอบ มันจำเป็นต้องมีการสื่อสารมีการขออนุญาตมีการพูดคุยกันในตรงนี้ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้พูดง่ายๆว่าเราจะต้องเคลียร์กับสิ่งเก่าๆในตรงนี้ก่อนพูดคุยกับคนเก่าๆที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับเราให้เรียบร้อยให้เสร็จสิ้นก่อนและเราจึงจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ได้เคลียร์สิ่งเก่าๆที่ค้างคาอยู่ในตรงนี้ให้เสร็จสิ้นไม่ค้างคาไม่ติดใจกันไม่ผิดไม่มีเงื่อนไขที่เชื่อมโยงต่อกันอะไรตรงนี้แล้วให้เราเคลียร์ให้เสร็จสิ้นนะคะ เคลียร์แล้วเสร็จสิ้นแล้วจึงจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองนะคะแล้วการเริ่มต้นใหม่ของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าหากคุณยังติดขัดหรือประมาณว่า คุณนั้นยังทำงานไม่ครบกำหนดและคุณออกก่อนหรือคุณเวลาออกก่อนหรือคุณหยุดงานกระทันหันก่อนในตรงนี้ เงินเดือนคุณอาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้ไม่ครบในตรงนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นในกรณีแบบนั้นแบบในรูปแบบของการเสียผลประโยชน์ในตรงนี้แล้วคุณจะไปพูดคุยหรือเจรจาอะไรหลังจากนั้นอ่ะถ้าหากคุณนั้นทำในรูปแบบที่ยังค้างคาหรือไม่ได้ตามกำหนดในตรงนี้มันจะทำให้คุณนั้นเสียผลประโยชน์และเจรจาไม่สำเร็จนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณนั้นเคลียร์ แล้วเสร็จแล้วเสร็จสิ้นแล้วเข้าใจกันแล้วทุกสิ่งอย่างโอเคราบรื่นเคลียร์ในตรงนี้นะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีตามอย่างหน้าไพ่บอกนะคะตามอย่างหน้าไพ่ในตรงนี้ก็คือต้องการให้คุณนั้นเคลียร์ให้จบทำตามระเบียบการอย่างถูกต้องในตรงนี้จึงจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะแล้วก็ ในช่วงจังหวะที่คุณควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ มีการที่ ไปเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้นะคะในช่วงของ วันอังคารได้นะคะ เดือนมกราได้ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีโอกาส นะคะเป็นเดือนมกรานะคะ ในช่วง เป็นเดือนมกราในช่วงของวันอังคารได้นะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะเราอยากจะให้คุณนั้น เหมือนกับระวังไว้ให้ดีนะคะเหมือนกับคุณนั้นจะมีความเหมือนกับเซนซิทีฟหรือความประหม่าความไม่มั่นใจอะไรในตรงนี้เกิดขึ้นให้คุณนั้นจงมีความเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจในตรงนี้เอาไว้เนาะแต่ยังไงแล้วดวงของคุณนะคะมีความเมตตามี ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะแต่ยังไงแล้วคุณก็ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะจิตใจของตนเองให้ดีและส่วนใครที่ถามว่า เราจะเปลี่ยนงานทั้งทีเราจะ ทำงานอะไรดีแล้วเราจะ เริ่มต้นยังไงนะคะในตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยว เราจะดูกันนะคะ งานที่เกี่ยวข้องและเหมาะสมกับคุณนะคะชาวกองที่2นะคะ สามารถทำงานจิวเวลรี่ได้เป็นพนักงานขายเพชรทองได้เป็นเจ้าของกิจการหรือเปิดร้านขาย วัตถุโบราณได้นะคะเซลล์ขายเครื่องประดับได้นะคะ แล้วก็ เป็นนายหน้าได้งานแสดงได้งานอิสระต่างๆได้นะคะ หรือเปิดช่างอู่ ซ่อมรถได้นะคะอู่รถ หรือร้านอาหารพนักงานบริษัทต่างประเทศได้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะชาวกองที่2นะคะ นะคะดูแนวโน้มแล้วชาวกองที่2นั้นน่าจะมีการสื่อสารหรือวาทศิลป์ที่ดีหรือเป็นการเจรจาหรือเก่งภาษานั่นเองนะคะ มี ความสนใจในเรื่องของ ต่างประเทศเดินทางไกลแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้น ชอบในเรื่องของการสื่อสารนะคะในตรงนี้เนาะเรามองเห็นในตรงนี้นะคะต่อไปเราไปดูกันที่กองที่3นะคะกองที่3ได้ The Hermit นะคะ Five of Pentacles แล้วก็ Ten of Cups ในตรงนี้นะคะ มองเห็นถึงการเรียนรู้การพูดคุยการเจรจาหรือการเหนื่อยหนักก่อนถึงจะได้ดีเราต้องลำบากก่อนนะคะจึงจะประสบความสำเร็จชีวิตเราจะต้อง เจอวิบากกรรมก่อนจึงจะได้มีความสุขหลุดพ้นก่อนนะคะในตรงนี้เนาะ เหนื่อยหนักลำบากก่อนในตรงนี้หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าลำบากตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กเลยนะคะจนถึงปัจจุบันในตรงนี้ก็คือยังลำบากอยู่เพราะฉะนั้นแล้วจำเป็นต้องลำบากก่อนที่จะสบายนะคะในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ถามว่า คุณควรที่จะ โอเคนะคะ The Hermit Five of Pentacles Ten of Cups นะคะ ในตรงนี้เนาะก็จะเป็นพลังงานของ ผู้ที่จำเป็นที่ต้อง มีการศึกษา มีการเล่าเรียนหรือประสบการณ์ในตรงนี้ก่อนนะ จำเป็นจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีความสุขหรือสุขสบายได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ มันจำเป็นที่จะต้อง ผ่านบททดสอบก่อนจึงจะประสบความสำเร็จนะคะเราต้องมีความทุกข์ก่อนที่จะมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วในพลังงานในตรงนี้นะคะ บ่งบอกได้ถึง การที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องมีสมาธิ หรือคุณนั้นอาจจะเป็นบุคคลที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว มีความเบื่อหน่ายง่ายในตรงนี้นะ คุณจำเป็นจะต้องมีการปล่อยวาง แล้วก็ศึกษารูปแบบการใช้ชีวิต รูปแบบการงาน และรูปแบบของ ความสัมพันธ์ในตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่คุณนั้นศึกษาหรือคุณเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ มันจะทำให้ชีวิตของคุณหรือการดำรงชีวิตของคุณนั้นเป็นไปในทิศทางที่ง่ายมากขึ้น นะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่ คุณนั้นควรที่จะ เหมือนกับ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นในช่วงของ เดือนพฤษภาคมนะคะได้นะ แล้วก็เดือนมีนาคม มีนาพฤษภาในตรงนี้ได้นะคะ แต่ถามว่า ในตอนนี้คุณควรที่จะเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่ไหม หรือสำหรับผู้ที่ต้องการที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ในตรงนี้ คุณควรที่จะเปลี่ยนงานใหม่ไหม หรือสมควรที่จะ ไปสมัครงานใหม่เลยหรือเปล่าในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ายังไม่เหมาะสม ยังไม่คู่ควรนะคะ ยังไม่คู่ควรนะ เพราะว่าตัวคุณเองจำเป็นที่ต้อง ศึกษาลู่ทางหรือเรียนรู้ สิ่งต่างๆก่อน หรือสร้างความชำนาญหรือเชี่ยวชาญให้กับตนเองก่อนในตรงนี้นะคะ บางทีบางครั้งคุณอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเปลี่ยนงานบ่อยนะ ก็ต้องไปศึกษาไปเพิ่มความอดทนในตรงนี้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในตรงนี้มันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณต้องการที่อยากจะ ได้ดั่งใจตัวเอง แต่ ไม่ได้ดั่งใจในรูปแบบงาน หรืออาจจะเหมือนกับได้ในสิ่งที่ยังไม่ตรงใจ แล้วก็เหมือนกับอยากจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาในตรงนี้นะ มันจะทำให้การก้าวหน้าหรือการที่ได้รับความมั่นคงในตรงนี้มันจะน้อยมันจะต่ำนะคะ แต่สำหรับคนที่ ต้องการที่อยากจะ ต้องการอยากจะทราบว่าถ้าหากเรานั้นอยากจะทราบว่า งานในหรือในรูปแบบงานที่เหมาะสมกับเรานั้นมันคืออะไรและเราเป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยมาก เหมือนกับ ว่างานที่เราเลือกหรือที่เราทำในตรงนี้มันไม่เหมาะกับเราเราอยากจะรู้ว่าสิ่งใดหรืองานใดที่เหมาะสมกับเราในตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะคะ งานที่เหมาะสมกับคุณนะคะเป็นงานนักวิชาการนักบวชหรือ บวชเป็นพระได้นะคะหรือผู้เผยแพร่ศาสนาเป็นบรรณารักษ์ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะกำลังจะบอกได้ว่างานหรืออาชีพที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะแต่ในไพ่ใบนี้กำลังจะบ่งบอกได้ว่า ดวงของชาวกองที่3มักจะประสบความล้มเหลวหรือมักจะเปลี่ยนงานบ่อย มักจะอยู่ตกสภาวะที่ว่างงานบ่อยๆในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ คือ บ่งบอกได้ว่าชาวกองที่3จำเป็นที่ต้องฝึกฝนตนเองให้มีความอดทน อดกลั้นแล้วก็มีความ หนักแน่นให้มากกว่านี้นะคะหรือความชำนาญความรู้เฉพาะด้านในตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะดีขึ้นนะ ในตรงนี้นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจำเป็นจะต้องมีการฝึกฝนจำเป็นต้องมีการ เรียนรู้นะคะมันจึงจะได้นำพามาสู่การเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะเราก็ มองเห็นถึงการที่ว่าคุณนั้นยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะเพราะว่าได้ในตรง Ten of Cups ในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกได้ว่าอาชีพที่เหมาะสมกับคุณอีกรูปแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เป็นกิจการเกี่ยวกับอาหารเครื่องครัวแล้วก็ตกแต่งบ้าน หรือ accessory เสื้อผ้าเด็กของใช้เด็กในตรงนี้ที่เกี่ยวกับเด็กนะคะในตรงนี้นะเหมาะสมกับคุณนะคะคุณสามารถทำได้ตามที่เราบอกนี่เลยอาจจะ เป็นพระก็ได้เป็นผู้ที่สื่อสารในเรื่องของศาสนาอย่างที่เราบอกไว้ข้างต้นในตรงนี้ก็ได้หรือเป็นเรื่องราวของอาหารการกิน เป็นสินค้า เกี่ยวกับเด็กในตรงนี้นะคะในประมาณนี้นะโอเคนะคะอันนี้คือเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับคุณ นะคะสำหรับชาวกองที่3นะแล้วต่อไปเราไปดูกันที่ชาวกองที่4นะคะ ชาวกองที่4คุณได้Four of Swords นะคะ Judgment แล้วก็ Ace of Wands ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าถ้าหากคุณถามว่า คุณควรไหมที่คุณนั้นจะ เปลี่ยนงานในตรงนี้บอกได้เลยว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นจะยังไม่ได้เริ่มต้นเลยทันทีนะคะแต่สามารถที่จะปรับสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้สามารถที่จะทำได้ถ้าหากคุณนั้นจะลาออกจากงานนี้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรือไปสมัครงานใหม่ในตรงนี้ได้แต่ว่าคุณนั้นอาจจะลาออกจากตรงนี้และคุณไปสมัครงานได้แต่คุณยังไม่สามารถที่จะ ได้ลงมือทำงานได้เลยหรือสมัครได้สำเร็จในตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันจำเป็นต้องรอมันจำเป็นต้องเหมือนกับว่างงานก่อนนะคะออกจากงานนี้แล้วก็ต้อง เหมือนกับไปสมัครงานใหม่ก็ต้องรอเขาเรียกรอเขา สัมภาษณ์ในตรงนี้ก่อนนะคะมันจึงได้เหมือนกับ จะเป็นต้องหยุดพักหรือไม่มีงานในช่วงหนึ่งในตรงนี้ก่อนนะคะในกองที่4นะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ให้คุณนั้นอย่าเพิ่งลาออกนะคะอย่าเพิ่งลาออกแล้วก็ให้คุณนั้นทนทำกับสิ่งเก่าๆไปก่อนจนกว่าคุณนั้นจะมั่นใจหรือมีการไปสมัครงานเอาไว้ก่อนในตรงนี้และมีการเรียกรับจริงๆ จึงตัดสินใจที่จะลาออกได้ในตรงนี้นะ วางแผนให้ดีกะเวลากะช่วงจังหวะเวลาให้ดีเพราะว่าถ้างานเก่าในตรงนี้บางที่อาจจะต้อง1เดือนแล้วจึงจะออกได้ในตรงนี้นะสมัครขอลาออก1เดือนทำงานให้กับที่นี้สถานที่นี้1เดือนจึงจะสามารถที่จะหลุดพ้นจากสภาวะการเป็นพนักงานได้เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เราก็ ให้ดูก่อนว่า บริษัทนี้รับไหมบริษัทใหม่ในตรงนี้รับไหมบริษัทใหม่นี้รับตำแหน่งอะไรใช่งานที่ถนัดของเราหรือเปล่าใช่สิ่งที่เราชอบไหมถ้าใช่ถ้าชอบโอเคสมัครเลยนะคะสมัครเลยแล้วก็ขอให้ช่วงเวลาที่คุณนั้นสมัครในตรงนี้มันอยู่ในช่วงระยะเวลา1เดือนที่คุณนั้น ทำให้กับบริษัทเก่าในตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสัญญาว่าถ้าคุณนั้นจะลาออกในตรงนี้คุณต้องทำงานให้กับบริษัทเก่าก่อน1เดือนคุณจึงจะออกได้ในตรงนี้ก็ใช้เวลาช่วงนั้นแหละไปสมัครงานใหม่เสียแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่รอนะคะมันจะได้ไม่เป็นไปในทิศทางแบบว่างงานเคว้งคว้างในตรงนี้นะคะ อย่างน้อยๆคุณก็ยังอยู่ในบริษัทเก่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงจังหวะที่พ้นสภาพของพนักงานเก่าก็ตามนะคะแต่คุณก็ยังคงดำรงตำแหน่งดำรงหน้าที่อยู่ในตรงนี้ให้คุณนั้นอยู่ในตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปสมัครให้สำเร็จก่อนนะคะมันจึงจะได้เหมือนกับว่าคุณออกจากตรงนี้ปุ๊บได้งานใหม่ปั๊บเลยในตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึง ช่วงจังหวะที่เหมาะสมที่คุณนั้นจะสำเร็จได้ในช่วงของเดือน ตุลาคมนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมแล้วก็ มีของในเรื่องของ ที่คุณนั้นจะต้องมีการ มีการพิจารณาในเรื่องของการตัดสินใจนะคะในช่วงของเดือนตุลาแล้วก็ในเดือนของกรกฎาได้นะคะมีนาได้พฤศจิกได้นะคะพฤศจิกาในตรงนี้นะ ได้นะคะก็ให้พิจารณาในตรงนั้นก่อนนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่กันอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้มันจำเป็นจะต้องมีการหยุดพักหรือนิ่งกันก่อนสักพักสักระยะก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าในตรงนี้กำลังจะบอกว่ามันจะมีการนิ่ง หรือการหยุดพักแต่ยังไงเราจะมีการเริ่มต้นใหม่แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นจะมีอยู่ในช่วงของเดือน พฤศจิกากรกฎาแล้วก็ของเดือนมีนาแล้วก็เดือนตุลาในตรงนี้นะคะมีโอกาสได้ที่คุณนั้นจะสามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าวในตรงนี้ได้นะคะไม่ว่าจะคุณนั้นจะเริ่มในช่วงของเดือนใดก็ตาม คุณจะต้องพบเจอกับความหยุดหรือพักก่อนในตรงนี้ถ้าหากคุณนั้น ตั้งใจที่อยากจะ หรือมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เดือนตุลาในตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่บอกกับคุณได้ว่าคุณจำเป็นต้องหยุดคิดก่อนเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำได้ในตรงนี้ คุณจึงได้เหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องมาตั้งหลักใหม่ในช่วงของ เดือนมีนากรกฎาและพฤศจิกาได้ในตรงนี้ของภายในเดือนหน้า ในปีหน้านั่นเองนะคะ ในตรงนี้ได้มันจะเป็นเหตุดีการดีที่คุณนั้นจะ เริ่มต้นใหม่ได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ที่เรา อยากจะบอกคุณก็มีประมาณนี้แล้วก็อาชีพที่เหมาะสมกับคุณนะคะอาชีพที่คุณควรที่จะรู้ว่าคุณนั้นควรเหมาะสมกับงานใดและควรที่จะเปลี่ยนงานเป็น งานใดและเหมาะสมกับคุณและทำให้คุณนั้น ปังแล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมีช่างเชื่อมช่างโลหะเจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดร้านขายมีดนะคะ หรือสามารถเป็นผู้บริหารระดับสูงเจ้าของกิจการงานครีเอทีฟนักพูดได้นะคะ หรืออาจจะเป็นงานเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมข้าราชการกระทรวงวัฒนธรรมได้นะคะก็อาจจะเป็นเหมือนกับหลักการนิดนึงนะคะจะเป็นหลักการแล้วก็ทางการนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองว่าชาวกองที่4ในตรงนี้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูในตรงนี้แล้วว่าอาจจะส่วนใหญ่เลยนะคะ น่าจะเป็นข้าราชการนะในตรงนี้ก็ ต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะว่า คุณนั้น มีความสามารถในทิศทางใด แล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับตนเองเนาะแต่ว่ายังไงแล้ว energy ในตรงนี้ก็คือพลังงานส่วนใหญ่หลักๆเลยก็คือ น่าจะเป็น บุคคลที่มีตำแหน่งที่สูงพอสมควร แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีพอสมควรนะ แต่เพียงแค่ว่าต้องการอยากจะปรับเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้ตนเองนั้น มีความก้าวหน้า มีความเหมือนกับ มีอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ปังมากขึ้นในตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีข้าราชการซะส่วนใหญ่เนาะที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองไหนก็ตามนะคะ กอง 1 กอง 2 กอง 3 หรือกอง 4 กองใดๆก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะคะเราสุขสมหวังกับหน้าที่การงานและชีวิตของตนเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ